บุรี ผู้ประกอบการกลุ่มอาสาสมัคร และประชาชนในพื้นที่นะคะ เพื่อทำการฟื้นฟู
ได้มาบอกว่าได้ได้รับทราบข้อมูลต่างๆนะครับและความตั้งใจจริงของทางเทศบาลเมืองกาญจนบุรีก็
ที่เก้านะครับในวันนี้ทาง ผู้บังคับบัญชาผู้บัญชาการกองพลแล้วก็ผู้บัญชาหลายๆท่านก็ติดภารกิจนะครับได้มอบหมายให้
ค่ะก็จะมี ประชาชนและชุมชนนะคะและก็อสมนะคะมาร่วมในการทำกิจกรรมนะคะวันที่สี่
ทุกๆท่านมาร่วมกันนะคะซึ่งเป็นอีกคนละพลังนะคะรับรองว่าแม่น้ำของจังหวัดกาญจนบุรี
ท่านสื่อมวลชนนะครับแล้วก็ท่านนายกเบญจวรรณเปรมประยูรนายกเทศมนตรีเมืองกาญจนบุรีครับทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดกาญจนบุรีนะครับเราก็ต้องดูแลพี่น้องทั้งจังหวัดกาญจนบุรีนะครับผมเองก็เป็นคนจังหวัด
ขึ้นนะครับในโอกาสนี้นะครับ ทางเจ้าท่าก็เคยได้ส่งเครื่องมือ
แบบนี้นะคะมาจัดทำขึ้นนั่นเองนะคะอย่างที่ได้บอกไปว่าตั้งแต่วันที่สี่สิงหาถึงวันที่เจ็ดสิงหาคมนั่นเองนะคะมีการจัดกิจกรรมในครั้งนี้นั่นเองนะคะ
มีท่านใดมีข้อนำเสนอไหมครับหรือแม้กระทั่งท่านผู้เข้าร่วมเสวนาอยากจะมีข้อเสนอ
ประชาชนจริงๆค่ะเดี๋ยวเรามาเห็นพร้อมๆกันนะคะในความสำเร็จของเทศบาลเมืองกาญจนบุรีนะคะซึ่งนำโดยนายกเทศมนตรีของเรานะคะคุณเบญจวรรณเปรมประยูรค่ะ
ชาวเรือชาวแพของจังหวัดกาญจนบุรี ซึ่งเศรษฐกิจกาญจนบุรีเนี่ยผมกล้าพูดได้เลยว่าอยู่ที่ สายน้ำสองสาย
อยากจะฝากเชิญชวนส่วนงานต่างๆด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นที่จากจังหวัดทหารบกกาญจนบุรีนะครับเพื่อ ดูแลความสงบเรียบร้อยนะครับในเรื่องต่างๆดูแล
ไปนะคะขอเรียนเชิญท่านนายกเบญจวรรณเปรมประยูรนะคะนายกเทศมนตรีเมืองกาญจนบุรีค่ะได้พูด
บริเวณนะคะสวนพระยาสังวรตรงนี้นะคะให้
ค่ะและท่านนายกเบญจวรรณเปรมประยูรนะคะนายกเทศมนตรีเมืองกาญจนบุรีค่ะ
และขอบพระคุณไปยังท่านผู้เข้าร่วมเสวนาท่านผู้ฟังทุกท่าน
เรียบร้อยนะครับ